ครับ
อะไรวะไอ้เหี้ย
เป็นบุคคลที่สามอ่ะมาบอกโทรมาบอกเขาอีกทีเพราะคนนั้นอ่ะเขาตกปลาอยู่อ่ะแบบ
ปลาเขาอยู่ในเมืองหรือเปล่า
ไม่ผมเองผมเอง
อ้าว
นั่นไง
เลน
คือไม่พี่ฟังคือลูกผมโทรบอกว่าเนี่ยโดนคนเนี้ย stream snipe แล้วก็มีคลิปหลักฐานอ่าแล้วถามว่าถ้าจะแจ้งแจ้งได้ไหมแล้วเขาก็ส่งคลิปหลักฐานมาซึ่งก็คือพี่ต๊อดผมก็เลยบอกว่างั้นแล้วแต่เลยเพราะว่าคนนี้ก็เป็นพี่ส่วนคนนู้นก็ลูกผมขอแบบว่าไม่อยู่ข้างใครก็เลยบอกแล้วแต่เลยถ้าอยากแจ้งก็แจ้งแต่ว่าถ้าไม่อยากแจ้งก็ไม่ต้องแจ้งผมก็บอกไปอย่างนี้
ตามตามนั่นแหละให้เวลาสามนาทีไปคุยกับแก๊งให้เรียบร้อย
จะไปไม่ลากันเลยเหรอพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 เพลงขึ้นไปไหนพี่
ที่นี่ไม่ต้อง
ที่ไหนอะพี่ที่ไหนอะ
ไอที่มีโอกาสได้แบบ อันนี้ไม่ได้ถาวรใช่ไหม
โอกาสไหม
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่แดนถาวรใช่ไหม
เดี๋ยวนะมันมีเหลืองอยู่หนึ่งถ้ารีก็เหลือหนึ่งเป็นเหลืองสองเท่ากับแดงเรียบร้อยโดนไปสองรอบต้องรอรีรอบสองสองรอบอ่ะ
ไม่ มันไม่ใช่ถาวรใช่ไหม
ไม่ได้ถาวร
โอเค
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ติดเหลืองสามอ่ะต้องรอรีสองรอบ
ใช่ต้องรอรีสองรอบ
พี่ต๊อดพี่ออกมาคุยกันก่อนมาพี่พี่ต๊อดพี่ต๊อดไอ้เหี้ยเอ้ยทำไงอะทีนี้พี่
ตีนที่พี่กอดพี่ก็ฝากน้องสารต่อด้วยแต่พี่ไปเปิดซียูเกนฟังละ
โอ้
มันถึงเวลาที่พี่ต้องพักแล้วดิน้องไหวไหมล่ะแค่นั้นแน่
ก็คือถ้าเขารีใบแดงก็คือ
เฮ้ย
แดงใบหนึ่ง
อย่าลืมฝากฝากเก็บเงินเงินเงินรถไอ้วิลเลียมให้กูด้วยนะ
ห้าร้อยโลใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วเบอร์มันอ่ะ
รอรีสองรอบพี่มันไม่ใช่เร็วๆนี้นะเว้ย
โคตรนาน
มันไม่ใช่ มันมัน
ประมาณ
มันไม่ใช่เมษา
สองเทศกาลได้
ใช่พี่มันต้องรอเทศกาลสองรอบ
ไว้ตัวจี๊ดมันจะกลับมาได้ไหมล่ะแค่นั้นแหละ
ยังไงบอกแล้วกันพี่
พี่ต๊อด
ไอ้เหี้ย
ขอไปแบบเท่ๆแบบ See you again ได้ปะ
ได้พี่
ต้องมีรถไปส่งป่ะพี่ เนี่ยรถตำรวจรถตำรวจข้างหลังเนี่ย
ไม่ ต้องน้อง ค่อยโพสหาเบอร์วิลเลียมเอาแล้วกัน
ฮะ
เบอร์มันจำไม่ได้อะ
พี่เรื่องนั้นอะ
หึ
ปล่อยไปก่อนดีกว่า หลักๆอะคือตอนนี้พี่
นี่
เอาไงต่อ
อันนี้ไปอันนี้ไปแบบจากลาเนี่ย เขาก็ช่วยพี่เต็มที่แล้วพี่สวิตอะเขาก็บอกไปแล้ว
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นสามง่ามอะไรของมุมง่ามไม่รู้
ไอ้นี่เหรอเปล่าพี่ไอตีศูนย์เปล่าพี่
เขาเออเขาบอกมองได้สามง่าม เจอกันน้อง
ก็ทำอะไรไม่ได้พี่
จะไปแบบไม่ลากันเลยใช่ปะ
ลาไงพี่
ก็ไม่ลาไง
ก็เป็นลาไงพี่
ลาทำไมอะสุดท้ายก็ต้องกลับมา
ใช่ใช่
อืม จะลาทำไม
เจอกันนะทุกคนรักทุกคนครับ
แป๊บนึงกูจะลาอยู่
ป้าเจงครับ
แป๊บนึงมันจะ
โอ้พี่กู
ไปเดี๋ยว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 ลงโกเดี๋ยวคุยกันหน่อยไอเลนด้วยมึงด้วยมึงมาคุยด้วย
ได้พี่ได้
มันมันเรื่องมันเรื่องอะไรเนี่ยพี่
กูไม่โอเคจริงๆว่ะ
เกินไปอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่ต้องห่วงเว้ย อย่างน้อยกูจะบอกเลยว่า มีหลายที่ที่พี่กูอยู่ได้คิว ของฟูอยู่แล้วด้วย
เราชิลใช่ป่ะพี่สายฟ้า
ใช่ ถึงเวลาแล้วค่อยเนี่ย แต่ที่เนี่ยมันก็ต้องเดินหน้าต่อนะเว้ย อันเนี้ยกูบอกเลย
เออมันไม่รู้ว่ะเชื่อกูดิ
ที่นี่ยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อ
มันต้องไปต่ออยู่แล้วพี่
มันมาไกลจนกว่าจะกลับแล้ว เราก็ต้องทำรอ วันใดวันหนึ่งพี่ต้อกลับมาก็ว่าอะไรอะไรหลายๆอย่าง มันก็น่าจะพร้อมมากกว่านี้
ไม่พี่จิมเรายังรอได้เลย
ใช่
ถูกปะล่ะเออ
ใช่ใช่พี่
นี่ก็รอเหมือนรอพี่ต๊อดอีกคนนึงแค่นั้นแหละ
ก็แค่รอเพิ่มไปถูกไหม
อืม
ฮัลโหลครับ ครับไปลงไปครับสแต็งอุ้มหน่อยแป๊บนึง เว้ยสัตว์หงุดหงิดว่ะเฮีย
พี่ปิ้ง
ว่า
มานี่หน่อย
อันต่อไปสายฟ้านำทัพ
โนไม่นี่
อืม
ตอนแม่งพลาดที่จะไปเจอคนเล่นไม่ได้ไอ้สัตว์ เฮียนั้นแม่งก็ งูพิษชิบหาย เฮีย
มีคนขอเบอร์อะพี่
ไอ เลน เอ็งตามมาดิ
เนี่ยพี่ผมโทรไปอ่ะผมตัดสายผมแล้วก็ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบด้วย
เอ็งตามมาเอ็งตามมาที่นี่ให้ได้อ่ะ มันมันลูกมันเป็นลูกสาวเองอ่ะ
ผมพยายามอยู่นะ ฮัลโหลได้ยินปาเปล่า มาที่ทำการแอดมินได้ไหม
บอกเขา
ตอนเนี้ย
บอกนายเขารอคุยด้วยอยู่โหยเฮีย
แม่
แม่หนูหนูมาคุยกันได้ไหม
โอ้เฮีย
อ้าว น้องบอกว่าไม่อยากคุยก็ตัดสายผมอีกแล้วเนี่ย
อย่าให้กูเจอน้องมันนะยันเหี้ย
เนี่ยผมก็ลำบากใจพี่
เดี๋ยวปล้นแม่งให้หนัก
ไอ้ผู้หญิงมันชื่ออะไรอะ ไอ้คนผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ชื่อไอ ชื่อไอ
เขาอยู่แก๊งอะไรอะผู้หญิงอะ
นี่ถ้ากูด่ามันนี่มันจะมาเอาย้อนโกกูเอาไปแจ้งอีกปะเนี่ยฮะ
มีคนขอเบอร์พี่ในทวิตอะพี่สายฟ้า
ให้ให้ไปแล้วครับ
ไอโก้เก็บโก้
ว่าไง
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ เข้าประเทศมาแล้วนะพี่ มารายงานตัวครับ
อ่าโอเคเองฟาร์มไปก่อนพอดีพี่มีธุระกันอยู่
โอเคครับพี่ชาย
ครับครับ
พี่หมูปล่อยนะ
ไปไปเจอแลน้ำตาลไปไปยืนแลน้ำตาลเถอะปะสเต็งวางเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถไป
อยู่นี่ไอ้นี่นี่เอ่อเพิ่งเคลียร์เรื่องไฟ
เหมือนอยากเหมือนอยากถามอะว่าแบบตอนนี้อยู่ไหน
อืม